เตรียมตัวโชว์แล้ว <laughs> เอายังไง อยากให้พ่อแย่ง <laughs> รอเล่นกับพ่อทั้งวันน่ะ พ่อเลิกงานมาแล้วอารมณ์ดี เพื่อนเต็มตัวเต็มข้างพ่อเนี่ย นอนนี่ <laughs> ไม่ใช่เสียงรถแม่หรอก แม่เลิกดึก <laughs> ของพ่อนะ เล่นไปคิดถึงแม่ไปแล้วเนี่ย ฟังเสียงรถแม่มาได้ยังว่างว่าอยู่นะ อย่างน้อยๆก็มีพ่ออยู่ก่อน พ่อยังมาก่อนครับพ่อยังมาก่อน เอ้า เป็นเพื่อนเตี้ยต้องอดทน เป็นเพื่อนเตี้ยต้องอดทน อ่ะ เพื่อนใหม่พี่หมีเอาไปซัก เตรียมตัวไปซักแต่ยังไม่ได้ซักเลย เอา สงสารเพื่อนจังเลย สงสารเพื่อนจังเลย โมโหพ่อไม่ถูกหวยหรือไงวะเนี่ย ฮะ เอาเล่นคนเดียว วิ่งโชว์พ่อเลย เอ้า ของพ่อนะของพ่อนะ รอให้พ่อแย่งเนี่ย <laughs> แรงเยอะ อารมณ์ดี เอาไปโน่นแล้ว ยังไง <laughs> อยากมีที่วิ่งเล่นให้เตี้ยเยอะๆจังเลย นู่นแหละตอนกลับไปอยู่บ้านนอกเนี่ยถึงจะมีที่วิ่งเล่น <laughs> โชว์พ่อแล้วเนี่ย ยังไง <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> อย่าให้พ่อแย่ง